คือด้วยความที่ว่ามันเซ็งในเซ็งนะครับ คือผมนั้นจะ stream อย่างที่ทุกคนบอกกันนะครับ คือผมจะกลับมา stream เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้แต่คือว่าด้วยหูฟังที่มันพังนะครับ ประกอบกับว่าเออปลาคาร์ฟเพิ่งหายไปสองตัว ผมเลยจิตใจไม่ค่อยดี เลยไม่ได้มาทำคลิป <laughs> เจ็บจะร้องไห้แล้วมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ยโอเคครับ คือตอนนี้นะครับมันมีเอ่อข้อมูลหนึ่งนะครับที่ผมเพิ่งได้รับมาสดๆเลยนะครับ ที่จะมาลงในวันนี้นะจริงๆแล้ววันนี้ไม่มีคลิปลงนะครับ แต่คือว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เรามาทำคลิปแจกโค้ดดีกว่านะ เพราะว่าเราว่างนั่นเอง เดี๋ยวนะผมขอหาเกมที่มีชื่อว่า Foot Blox Blox Fruit ก่อน โอเคเจอละ คือมันอยู่ตรงนี้เลยเว้ยคุณดูคือมันอยู่ตรงที่ว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ Blox Fruit เนี่ยมีคน visit ถึง ห้าพัน ล้านแล้วนะครับคุณผู้ชมก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างที่จะดีใช่ไหมเพราะว่าคนเล่นเนี่ยมันถึงเป้าหมายที่มันดีแล้วอ่ะก็แบบก็เข้าแบบแจกโค้ดอ่ะแล้วกันอ่ะคือคลิปนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้ตัดเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตัดยังไงด้วยเพราะว่าผมไม่มีหูฟัง ผมเลยตัดอะไรไม่ได้นะครับในคลิปนี้พูดตรงๆเลยนะครับว่าเป็นคลิปที่ไร้เป้าหมายมากเลย <laughs> ไร้เป้าหมายจุดๆไปเลยจะสำหรับใครนะครับที่จะสปอนเซอร์หูฟังนะครับหรือมีร้านสปอนเซอร์อะไรดีๆก็เออทักมาได้นะครับผมนะทักมาได้เลยนะครับหรือว่าจะเอ่อมีหูฟังอะไรแนะนำเนี่ยก็ทักมาได้นะคุณผู้ชมครับผมจะได้เอาไปใช้แล้วในตอนนี้เพราะว่าตอนนี้มีหูฟังใช้ อ่าคือว่านะครับเดี๋ยวผมจะทำการแจกโค้ดเลยนะครับคุณผู้ชมก็เอ่อโค้ดนะครับเขาได้ทำการโพสต์ในเซิร์ฟเวอร์ document หรือว่าใน Discord เนี่ยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับไปหามาแป๊บหนึ่งโอเคนะครับซึ่งโค้ดนะครับก็จะมีอยู่สองโค้ดด้วยกันนะคุณผู้ชมไอ้ยอย่าต้องโยนข้าวไว้ โอเคนะครับขออนุญาตหนีแป๊บนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่าเราอ่าอันตรายมากเลยอันตรายมากอันตรายมากเลยโอเคนะครับเอาเป็นว่าช่างมันดีกว่านะคุณผู้ชมนะครับซึ่งโค้ดแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับ คนนี้นะครับที่มีชื่อว่าเอ่อ reset ห้า บี นะครับซึ่งจะเอ่อเป็นโค้ด restack นะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็จะมีโค้ดหนึ่งนะครับเป็นโค้ดสุดท้ายนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับเป็นโค้ดที่ชื่อว่า อี เอ็กซ์ พี ห้า บี นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะคุณผู้ชม โอเคนะครับซึ่งจะได้มาประมาณกี่ชั่วโมงกี่นาทีอ๋อประมาณสามสิบนาทีนะคุณผู้ชมนะครับโอเคก็โค้ดนี้นะครับจะได้สามสิบนาทีนะครับส่วนอีกโค้ดหนึ่งเป็นโค้ด restack นะคุณผู้ชมนะครับสำหรับเอ่อการ visit ห้าพัน คนที่เล่นเกม Blox Fruits ด้วยเองโอเคครับสวัสดีครับทุกคนครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายไปละ